นะ จะได้ชัดๆกันนะจ๊ะ รายการที่1นี้นะจ๊ะ องค์นี้เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นพระขุดสระนะคะ เอ๊ะ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะจ๊ะ เก่าๆแบบนี้เลย องค์นี้เป็นพระเนื้อดินค่ะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆสภาพยังดูดีอยู่นะคะ เนี่ยนะคะ เขาเรียกพระอะไรก็จำไม่ได้นะจ๊ะพี่จ๋า พี่ๆดูกันเอาเองเลยนะจ๊ะ ส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นนะจ๊ะพี่จ๋า นะ ดูให้ชอบดูให้ใช่นะจ๊ะพี่จ๋า รายการนี้นะคะเป็นรายการที่1 300 บาทจ้ะรายการที่1องค์ละ300 บาท 4 องค์ 1,000 นะจ๊ะ จัดส่งฟรีทุกรายการกันเลยนะจ๊ะพี่จ๋า รายการที่1นี้300 บาท เป็นพระเนื้อดินนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ300 บาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่2รายการที่2นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นพิมพ์ผ่าปากเนื้อทองแดงรมดำนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมแบบนี้ค่ะ สภาพเก่าเลยนะคะ เหรียญนี้ สภาพเก่าเก็บเลยนะคะ ยังดูดีอยู่นะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปาก เนี่ยนะคะ มีเส้นผ่าปากสีสวยเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ รายการที่2นี้นะคะ300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่2รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่3ค่ะ รายการที่3นี้นะคะ เป็นพระ เขาเรียกพระอะไรนะ เดี๋ยวนะ พระวัดบ้านแหลมนะจ๊ะนะ เป็นเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญสภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ เหรียญนี้ คราบกุคราบเก่าคราบเขียวๆจะเห็นชัดเจนเลยนะจ๊ะ เหรียญวัดบ้านแหลมนะจ๊ะ ไม่ทราบจังหวัดนะคะพี่ขา เนี่ยนะ เหรียญวัดบ้านแหลมนะจ๊ะ เก่าๆมันๆสภาพใช้มาแบบนี้เลยค่ะ คราบกุคราบเก่าคราบเขียวมรกตเห็นชัดเจนเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่3 300 บาทนะจ๊ะ300 บาท รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่4รายการที่4นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จหลวงปู่ภูค่ะ โอ้โหสภาพสวยมากๆนะคะ องค์นี้เป็นพระเนื้อผงนะคะ พระสมเด็จหลวงปู่ภูนะคะ เป็นพระเนื้อผงนวลๆหนึบๆนะคะ มวลสารชัดเจนแบบนี้เลยจ้ะ เนี่ยนะจ๊ะ มวลสารชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ สภาพดีเลย สวยนวลตาแบบนี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่4จ้ะ300 บาทนะคะ300 บาทรายการที่4 เนี่ยนะคะ สมเด็จหลวงปู่ภูนะจ๊ะ300 บาท รายการที่ 4 นะจ๊ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 5 รายการที่ 5 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณจ้ะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ มีโค้ดด้านหน้าเนื้อสีเงินเงินดำดำแบบนี้เลยนะคะเขาเรียกเนื้ออะไรไม่ทราบนะ เป็นเนื้อแบบนี้เลยจ้ะ องค์จริงก็เป็นเนื้อแบบนี้นะจ๊ะ เนี่ยนะ เนี่ยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ จะเงินก็ไม่เงินนะคะ จะลมดำก็ไม่แน่ใจนะคะ น้องก็ไม่ได้ถามเจ้าของเขานะคะ ว่าเขาเรียกเนื้ออะไรนะ ด้านหลังค่ะ เขาจะเขียนปี 37 ค่ะ เป็นยันแบบนี้ เหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ เป็นเหรียญรุ่นอุดมโชค อุดมทรัพย์นะคะ แล้วก็อุดมลาภ เป็นเหรียญแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนะ ใบหน้าชัดเจนมีโค้ดด้านหน้า หัวไหล่กลมๆแขนล่ำๆนะคะ เส้นนิ้วมือสวยๆเห็นเส้นนิ้วเท้าชัดเจนเลยนะคะ เหรียญนี้ เป็นเหรียญปี 37 รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 5 300 บาทจ้ะ300 บาทรายการที่ 5 รายการต่อไปนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมพิมพ์แมงกะบี้นะจ๊ะเนื้อสีทอง น้องเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมพิมพ์แมงกะบี้นะคะ เนื้อสีทองสวยแบบนี้เลยนะคะ สวยสภาพเก่ายังดูดีแบบนี้เลยจ้ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 6 นะคะ 300 บาทค่ะ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ พิมพ์แมงกะบี้ไม่ทราบปีสร้างนะคะ องค์นี้ เป็นเนื้อสีทองสีสวยแบบนี้เลย หน้าตาท่านชัดเจนนะคะ สวยเดิมสภาพดีเลยนะ เก่าๆเลยนะคะ รายการที่ 6 300 บาทจ้ะ รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ 7 รายการที่ 7 นี้นะจ๊ะ เป็นเหรียญหลวงปู่มั่นนะคะ เหรียญหลวงปู่มั่นมีตัวหนังสือด้านหน้านะคะ ตัวเหรียญสีสวยหน้าตาท่านชัดเจนแบบนี้เลย เส้นเหรียญนะคะ โอ้โห นี่นะ ดูเส้นเหรียญเลยนะคะเนี่ยนะ เห็นชัดเจนเลยนะคะ เส้นเหรียญสวยสภาพดีแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เส้นเหรียญเม็ดตาขึ้นเห็นชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ เขียนปี 2519 จังหวัดอุบลนะจ๊ะพี่จ๋า เป็นเหรียญรุ่นที่ 1 นะคะ เหรียญอาจารย์มั่นรุ่นที่ 1 ปี 2519 นะจ๊ะ จังหวัดอุบลนะคะ ขอบข้างสวยนะคะ องค์นี้จะมีห่วงในตัวค่ะ มาพร้อมห่วงก็ไปพร้อมห่วงแบบนี้เลยนะจ๊ะ เนี่ยนะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลย ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำสภาพดีมากๆนะจ๊ะ รายการที่ 7 นี้ 300 บาทจ้ะ 300 บาทนะจ๊ะ รายการที่ 7 จ้ะ รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ 8 รายการที่ 8 นี้นะจ๊ะเป็นเหรียญเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปี 15 ค่ะ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินปี 15 สภาพเก่าแบบนี้เลย เนี่ยนะจ๊ะสภาพเก่าแบบนี้เลย ไม่แน่ใจว่าเป็นรอยไฟไหม้หรือเปล่านะจ๊ะเนี่ยนะน้องได้มาแบบสภาพแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินปี 15นะจ๊ะ เก่าๆแบบนี้เลย มีเสียงกิ่งนะจ๊ะมีเสียงกิ่ง เก่าๆเขียวๆนะคะ เนี่ยนะ รายการนี้นะจ๊ะเป็นรายการที่ 8 300 บาทจ้ะ300 บาทนะจ๊ะรายการที่ 8 พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิป ทุก EP กันเลยนะจ๊ะจัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะที่ 083 437 4753 083 437 4753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันเลยจะส่งฟรีทุกรายการนะคะ กดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวาได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าจะได้ไม่พลาดนะคะ ราคาองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะจ๊ะ ราคาองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 ค่ะ จัดส่งฟรีกันนะจ๊ะพี่จ๋า รายการที่ 8 นี้ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 9 รายการที่ 9 นี้นะจ๊ะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะเนื้อทองแดงรมดำนะจ๊ะองค์นี้ใบหน้าชัดเจนสภาพเหรียญเคยผ่านการใช้งานมา เนี่ยนะคะ เก่าๆเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ ด้านหลังเขียนปี 2511 นะคะ เป็นยันแบบนี้เลย เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ องค์นี้จะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติก เก่าๆนะคะ เลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังพร้อมใช้เลยค่ะ รายการที่ 9 นี้นะคะ 300 บาทนะคะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 10จ้ะ รายการที่ 10 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสด วัดกาหลงนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย นะคะ เหรียญหลวงพ่อสดวัดกาหลงนะคะ เหรียญเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเขียนปี 2521 นะคะ ด้านหลัง จะเป็นปี 2521 ตัวเหรียญเก่าๆ สภาพดีแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญในตัวห่วงเชื่อมในตัวแบบนี้ เป็นเหรียญมีห่วงในตัวแบบนี้เลยนะคะ ใบหน้าท่านชัดเจนดูดีแบบนี้เลยจ้ะ สภาพดีสภาพสวย รายการที่ 10 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสดวัดกาหลงนะคะ 300 บาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋า300 บาท 4 องค์ 1,000 นะจ๊ะพี่จ๋าองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะจ๊ะพี่จ๋ารายการที่ 10 นี้ 300 บาทจัดส่งฟรีนะจ๊ะทุกรายการกันเลยนะคะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 11 ค่ะ รายการที่ 11 นี้นะคะ เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินเนื้อสีทองนะจ๊ะเนี่ยนะ เหรียญจอบใหญ่นะคะ เป็นเนื้อสีทองสีสวยแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงิน เนื้อสีทองสวยๆคราบสาแดงขึ้นเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เหรียญแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ เหรียญนี้นะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 11 300 บาทจ้ะ300 บาทรายการที่ 11 นะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 12 รายการที่ 12 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เนื้อทองแดงผิวไฟนะคะ เหรียญนี้ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะคะสวยๆเก่าๆเลยค่ะ ใบหน้าท่านชัดเจนนะคะ มีโค้ดด้านหน้า เนี่ยนะคะ ด้านหลังเขียนปี 2518 นะจ๊ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เขียนปี 2518 ค่ะ สวยเดิมสภาพดีขอบข้างสวยๆเลยนะคะ รายการนี้นะคะ สวยสภาพดีหน้าตาชัดเจนเลย รายการที่ 12 300 บาทค่ะ รายการที่ 12 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 13 รายการที่ 13 นี้นะคะ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะ คราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลย มันๆสภาพใช้นะคะ เป็นพระเนื้อดินแห้งๆ มันๆสภาพใช้แบบนี้เลยนะคะ รอยตัดขอบข้างสวยนะคะ ด้านหลังจะติดเห็นรอยนิ้วมือแบบนี้เลยจ้ะ เนี่ยนะคะ ด้านหลังนะคะ จะติดเห็นรอยนิ้วมือแบบนี้เลย มวลสารเม็ดแร่สวยสภาพดี ขอบข้างรอยตัดสวยแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินค่ะ ไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะพี่จ๋ารายการที่ 13 นี้ 300 บาทนะคะ 300 บาทรายการที่ 13 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 14 รายการที่ 14 นี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพดีอยู่นะคะ องค์นี้สภาพยังดีอยู่ เนี่ยค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ รอยตะไบใต้ฐานสวยเลยนะคะ สภาพดีนะคะ รายการที่ 14 นี้ 300 บาทจ้ะ300 บาทนะคะ รายการที่ 14 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 15 รายการที่15นี้นะคะ เป็นพระเนื้อผงคุกลักไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์จ้ะ องค์นี้นะคะเป็นพระเนื้อผงคุกลักนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยด้านหลังเป็นยันด้วยนะคะด้านหลังมีรอยยันแบบนี้ด้วยนะคะสวยเก่าสภาพดีแบบนี้เลย เป็นพระเนื้อผงขอโทษทีค่ะเป็นพระเนื้อผงคุกลักนะคะ เนี่ยนะ พระเนื้อผงคุกลักนะคะเก่าๆสวยๆสภาพดีสภาพเก่าเก็บแบบนี้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่15จ้ะ300 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ300 บาท พี่ๆท่านไหนนะจ๊ะสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิป ทุก EP กันเลยนะจ๊ะจะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะที่083 437 4753นะคะ083 437 4753เบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะจัดส่งฟรีกันนะคะกดสั่นกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามทางช่องกดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวาได้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดนะคะ องค์ละ300 บาท4องค์ 1,000 นะจ๊ะองค์ละ300 บาท4องค์ 1,000 นะจ๊ะพี่จ๋ารายการนี้เป็นรายการที่15 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่16รายการที่16นี้นะคะเป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ครุฑนะคะเนี่ยนะ หลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ครุฑสภาพใช้ค่ะสภาพสวยมันๆแบบนี้เลยนะคะ เห็นแร่ดอกมะขามชัดเจนเลยนะคะเนี่ยนะ เห็นแร่ดอกมะขามลอยๆชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะสวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลยนะคะหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ครุฑนะจ๊ะ ผงจุกเก่าๆแบบนี้เลย นะรายการที่16นี้ค่ะ300 บาท รายการที่16นะจ๊ะ300 บาทค่ะรายการที่16เป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ครุฑเป็นพระเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ300 บาทนะจ๊ะ300 บาทองค์ละ300 บาท4องค์ 1,000 นะจ๊ะพี่จ๋า รายการนี้เป็นรายการที่16นะคะ300 บาทรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่17เนี่ยนะคะองค์นี้เป็นพระเนื้อชินค่ะเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ เป็นพระเขาเรียกหลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะ เป็นพระเนื้อชินนะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย ทรงสี่เหลี่ยมเล็กๆเหมือนหลวงปู่สุขเลยนะคะ องค์นี้นะ เนี่ยนะคะ300 บาทค่ะ300 บาทมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้นะคะ300 บาท มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบ มาสภาพไหนไปสภาพนั้นนะจ๊ะพี่จ๋าจัดส่งฟรีทุกรายการกันเลยนะคะ ไม่มีแกะไม่มีแยกนะจ๊ะพี่จ๋า นะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่17ค่ะ300 บาท รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่18องค์นี้นะคะเป็น พระปิดตานะคะ พระปิดตาเนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระปิดตาเนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังมีรอยจานยันชัดเจนเลยนะคะ สวยสภาพดีแบบนี้นะคะ สวยๆสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่18ค่ะ300 บาท เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อชินแห้งๆคราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ300 บาทนะคะ รายการที่18เนี่ยนะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่19รายการที่19นี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ เนี่ยนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ องค์นี้ รูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆสวยๆนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ ใต้ฐานรอยตะไบสวยแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้มีห่วงค่ะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่19นะจ๊ะพี่จ๋า300 บาทเท่านั้นนะจ๊ะองค์ละ300 บาท4องค์ 1,000 นะจ๊ะพี่จ๋าจัดส่งฟรีทุกรายการกันเลยนะคะ ไม่บวกเพิ่มนะ ไม่บวกเพิ่มนะจ๊ะนอกพื้นที่น้องก็ไม่บวกเพิ่มนะจ๊ะพี่จ๋ารายการนี้เป็นรายการที่19 300 บาทจ้ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่20รายการที่20นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นพิมพ์ฐานแซมนะ น้องส่วนตัวก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะจ๊ะเนี่ยนะคะ เป็นพระสมเด็จเอาเป็นว่าเป็นพระสมเด็จเนื้อผงแล้วกันเนาะเนี่ยนะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะคะ เก่าๆหนึบๆแบบนี้เลย เจ้าของเดิมเห็นเขาเรียกว่าเนื้อเน่านะคะ เนื้อเน่าๆนะจ๊ะแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนะ เนี่ยค่ะ เป็นเนื้อผงแบบว่าเก่าแบบนี้เลย แต่เห็นเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นเนื้อเน่านะจ๊ะ ไอเราก็ไม่เข้าใจนะ พี่ๆดูกันเอาเองเลยนะจ๊ะ จัดส่งฟรีทุกรายการเลยจ้ะพี่จ๋า ด้านหลังนะคะจะเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะ เม็ดแร่มวลสารสวยชัดเจนนะคะ เห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ พระสมเด็จองค์นี้นะคะ จะเป็นรายการที่ 20 300 บาทนะจ๊ะ รายการที่ 20 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 21 ค่ะ รายการที่ 21 เป็นเหรียญหลวงพ่อโตพรหมรังสีนะคะ เป็นเนื้อแบบนี้เลย เขาเรียกเนื้ออะไรก็ไม่ทราบนะ สีแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อโตนะคะ เหรียญสมเด็จพุทธจารย์โตนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ จะเขียนว่า3 3อะไรเนี่ยสามศีลนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้สามศีลนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญกลมค่ะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะ รายการนี้เป็นรายการที่ 21 นะคะ 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 21 หน้าตาสวยท่าน หน้าตาท่านสวยนะคะ ชัดเจนดูดีแบบนี้เลยนะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 21 รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ 22 รายการที่ 22 นี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยจ้ะ เนี่ยนะคะ สวยเก่าแห้งสภาพดี เนี่ยนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะ ด้านหลัง เนี่ยนะ สวยๆแบบนี้เลย เนื้อแห้งๆนะคะ เก่าๆ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะ คราบกุคราบเก่านะคะ คราบไขขึ้นเห็นชัดเจนเลยนะ องค์นี้นะคะ ขาวๆนี่เป็นคราบไขนะคะ ขึ้นเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยค่ะ สวยสภาพดีเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 22 300 บาทค่ะ รายการที่ 22 เนี่ยนะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ กดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวากันไว้เลย จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกนะคะ ราคาไปต่อกันได้ทุกคลิปทุก EP กันเลยนะจ๊ะ จัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่ม สายด่วนปิดด่วนกันได้เลยจ้ะที่ 083 437 4753 นะคะ 083 437 4753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันเลยจะส่งฟรีนะคะพี่ขาซื้อมาซื้อน้อยน้องจะส่งฟรีให้ทุกรายการเลยนะจ๊ะ องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 เลยค่ะนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 22 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 23 ค่ะ รายการที่ 23 นี้นะคะ เป็นเหรียญแปะลงสี เนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่านะคะเนี่ยนะคะ เหรียญแปะลงสีนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่าแบบนี้เลย สวยนะคะ สภาพดีแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นยันตัวหนังสือภาษาจีนนะคะ เขียนปี 19 เนื้อทองแดงรมดำนะคะ เหรียญแปะลงสีนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 23 300 บาท เป็นเหรียญแปะลงสีรุ่นที่ 1 นะคะ เนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่าแบบนี้ 300 บาท รายการที่ 23 รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ 24 ค่ะ รายการที่ 24 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นเนื้อสีเงินเงินแบบนี้เลยนะคะ เส้นเหรียญสีสวยนะคะ เห็นไหม นี่นะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นเนื้อสีเงินเงินแบบนี้เลยจ้ะ สภาพดีนะคะ ด้านหลังเขียนปี 2511 ค่ะ เส้นเหรียญสวยนะคะ เนี่ยนะ เส้นเหรียญสวยเลยนะจ๊ะ สภาพดีนะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ มีห่วงพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยนะจ๊ะ องค์นี้เป็นรายการที่ 24 300 บาทค่ะ รายการที่ 24 เนี่ยนะคะ 300 บาทนะจ๊ะ รายการที่ 24 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 25 รายการที่ 25 นี้นะคะ เป็นพระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ คาบกุคาบเก่าคาบไข่นะคะ จะเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย นี่นะคะ เห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยค่ะ สวยๆเดิมๆสภาพดีแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่ 25 นะคะ 300 บาท รายการที่ 25 สวยเดิมสภาพดีนะคะ เป็นเนื้อผงคุกลักแห้งๆเก่าๆแบบนี้ 300 บาทนะคะ รายการที่ 25 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 26 รายการที่ 26 นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายลงรักปิดทองเก่าๆแห้งๆนะคะ เป็นพระเนื้อผงหนึบๆเก่าๆแบบนี้เลย มีรอยลงรักปิดทองเก่าๆแห้งๆร่อนๆเลยนะคะ องค์นี้ สภาพดีสภาพสวยเลยนะจ๊ะ เนี่ยนะคะ สภาพดีสภาพสวยแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 26 ค่ะ 300 บาท รายการที่ 26 นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้าย เป็นพระเนื้อผงลงรักปิดทองเก่าๆหนึบๆแห้งๆแบบนี้นะคะ สภาพยังดูดีอยู่นะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมารายการที่ 26 นะจ๊ะ 300 บาทเท่านั้นจ้ะ 300 บาท เนี่ยนะคะ รายการที่ 26 300 บาท รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ 27 ค่ะ รายการที่ 27 นี้นะคะ เป็นเหรียญพระพุทธชินราช ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย เหรียญพระพุทธชินราชนะจ๊ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ สวยๆเก่าๆสภาพดี มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกหนาๆกันน้ำได้แบบนี้เลยค่ะ รายการนี้นะจ๊ะ เป็นรายการที่ 27 300 บาทนะคะ มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบเลยนะ ไม่มีแกะไม่มีแยกนะจ๊ะ มาพร้อมกรอบแบบนี้ นี่นะคะ พระพุทธเหรียญพระพุทธชินราชไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะ เก่าๆแบบนี้เลยมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกหนาๆกันน้ำได้แบบนี้ รายการที่ 27จ้ะ300 บาทนะคะ300 บาทรายการที่ 27 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 28 ค่ะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ รายการที่ 28 เป็นพระอันนี้เขาเรียกว่าพระอะไรก็ไม่ทราบนะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อชินนะจ๊ะพี่จ๋าต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะคะ ส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นนะ เป็นพระเนื้อชินเก่าๆเลยค่ะ องค์นี้นะคะคาบกุคาบเก่าชัดเจนเลยนะคะ พระเนื้อชินนะคะ องค์นี้เป็นองค์ใหญ่เหมือนกันนะ องค์ใหญ่เหมือนกันนะจ๊ะคาบกุคาบเก่าชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ สวยๆเดิมๆนะคะ สภาพดี เนี่ยนะคะคาบกุคาบเก่าชัดเจนดูดีแบบนี้เลย รายการที่ 28 300 บาทค่ะ เป็นพระเนื้อชินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ คราบกุคราบเก่านะคะ เนื้อชินแห้งๆคราบแบบนี้นะคะ ขึ้นเห็นชัดเจนเลยนะคะ รายการที่ 28 ค่ะ 300 บาทนะคะ 300 บาท องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 จัดส่งฟรีอีกต่างหากนะจ๊ะพี่จ๋าไม่บวกเพิ่มจากรายการเดียวเลยนะคะ ไม่บวกเพิ่มเลยนะ เนี่ยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 28 จ้ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้พี่ๆท่านไหนนะจ๊ะ